สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ นอกจากผ้าเบรกและจานเบรกที่ส่วนใหญ่รู้จักกันดี น้ำมันเบรกก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบเบรก เรามาทำความรู้จักกันครับ น้ำมันเบรกคือน้ำมันไฮดรอลิกชนิดหนึ่ง ไหลเวียนในระบบเบรกที่จานและผ้าเบรก ซึ่งเป็นโลหะเสียดสีกัน จึงต้องทนความร้อนได้ดี มีจุดเดือดสูง ต้องเลือกที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานรับรองจากองค์กรยานยนต์ต่างๆ เกรดของน้ำมันเบรกจะเรียกเป็น DOT ครับ มีตั้งแต่ DOT 2 3 4 5 และ 5.1 มีจุดเดือดที่แตกต่างกัน เริ่มจาก 190 องศาเซลเซียส สูงขึ้นตามลำดับ โดยทั่วไปจะใช้กันที่ DOT 3 ซึ่งจุดเดือดอยู่ที่ 205 องศาเซลเซียส น้ำมันเบรกเสื่อมสภาพไปเรื่อยจากความร้อนของการเหยียบเบรกนี่แหละครับ ยิ่งเหยียบบ่อย เหยียบแช่ก็ยิ่งร้อนมาก และจากความชื้น เพราะมีคุณสมบัติดูดซับความชื้นในอากาศได้ ไอน้ำหรือความชื้นส่งผลให้จุดเดือดต่ำลง ประสิทธิภาพในหน้าที่จึงลดลง สวัสดีครับ